สวัสดีเช้าวัน เสาร์ ที่ ที่สิบเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันที่สิบเนาะค่ะ กับพาพี่น้องมาเข้าป่าหาเห็ดเนาะพี่น้องค่ะ ฮะ ค่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กด ไลค์ให้เนี่ยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ทางช่องเฮาก็สิพา พี่พาน้องเข้าป่าเนาะค่ะมื้อนี้ ได้บ่ได้กะ ได้บ่ได้กะอย่าว่ากันเด้อพี่น้องค่ะมื้อนี้ มาแล้วเนาะพี่น้อง ก็มาเข้าป่าอีกเนาะค่ะเนาะ พาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ดเนาะค่ะ ค่ะคลิปนี้ คันพี่น้อง มักชื่นชอบก็กดไลค์ให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะทางช่องก็สิขอขอบคุณขอบคุณเนาะค่ะเนาะโอ้ย พี่น้อง ขาหลาขาขาลอยแหละเนาะ บ่พอเฮ็ดกับขาลอยแหละเด้อค่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เขาคือได้กันเทเขามาเก็บหวานเขาก็ได้เฮ็ดบวกมีแต่ดอกใหญ่ๆบัดเฮามามื้อนี้ฟ้าวเลยค่ะ จักสิพอบ่พอเด้อพี่น้อง เฮาก็มาลุ้นนำกันเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ เฮาก็มาลุ้นกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง ว่าเฮาสิได้บ่เนาะค่ะ ก็มานำกันหลายคนอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ป่าลึกๆเนาะค่ะเนาะ เราก็มาเก็บในป่าลึกๆกันเนาะค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้เขามาเก็บเขาก็ได้ เห็ดปวกมีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะค่ะเห็ดปวกฝ่ายเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮากะ หูข่าวกะมาเนาะค่ะ มากะบ่ได้พี่น้องเอ้ย ก็ได้เฮ็ดอีหยังดอกค่ะเบิ่งใหญ่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือเฮ็ดอีหยังพี่น้อง นี่เนาะค่ะ เฮ็ดปวกเอ้ยเฮ็ดเผิง เฮ็ดเผิงขาลายเนาะค่ะพี่น้องเขาเอิ่นว่าเฮ็ดเผิงขาลายเนาะค่ะ ก็ได้แค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็มาลุ้นนำกันต่อเนาะค่ะ มา สิได้กันบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เช้าวันที่สิบ มิถุนายนเนาะค่ะเนาะ เราก็มาเข้าป่าหาเห็ดเนาะพี่น้อง หลังจากที่ เฮาไปติดตามหาตัวเลขแนวทางแล้ว เฮาก็มาหาเลยเห็ดกันโตเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อสิได้ตัวเลขแนวทางในป่าเนาะพี่น้องค่ะ ถ้าเขามาแล้วก็ขอฝาก กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องน้ำในเด้อค่ะพี่น้อง ขอฝากด้วยนะคะ ทางช่องขอฝาก กดติดตาม เนาะค่ะเนาะพี่น้องคะ โอ้ยปลาหนามพี่น้องคะ หนามหนาม เฮาก็มาลุ้นนะกันเนาะค่ะพี่น้อง ว่าเฮาสิพ้อป่าเห็ดบ่มื้อนี้ เฮาก็มานำกันหลายคนอยู่เด้อค่ะ พี่น้อง เฮาก็มาถ่ายบรรยากาศ ในป่าเนาะค่ะเนาะให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันเนาะค่ะ หลังจากที่ เฮาไปหาตัวเลขแนวทางแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็มาเข้าป่าหาเห็ดอีกเนาะ โอ้ยเมื่อย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องจะพยายามปรับปรุง หาคลิปเด็ดๆใหม่ๆดีๆ มาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ โอ้ย <laughs> โอ้ย เอาค่ะพี่น้องค่ะ กะเมื่อยล้าแล้วเนาะค่ะเนาะ ขาขาลอยแล้ว กะสิพาพี่น้อง มาเบิ่งเห็ดในกระตาเพิ่นเนาะค่ะมาเพิ่นได้กันหลายบ่พี่น้อง มาเบิ่งเนี่ยเด้อพี่น้องค่ะ เฮามาเบิ่งมาชมนำกันเนาะค่ะว่าเพิ่นได้บ่ เห็ดอีหยัง
เห็ดไข่
โอ้อันนี้เห็ดไข่อันนี้เห็ดเผิงเนาะนี่เนาะ
ผึ้งขาลาย
อืมเฮาคือบ่ได้มื้อนี้ฮึ
มื้อนี้นั้นฝนบ่ตก
อืม
ใส่มึงอยู่ใส่บอกมันแน่นี่
ซอยห้าบ่ เอาค่ะ
ทางออกทางออก
มาเด้อค่ะกำลังหลงป่ากันเก็บเห็ดแล้วก็หลงป่าเนาะค่ะเนาะพี่น้อง
เอาบอกมันแน่
ทางออก
เก็บเห็ดกับหลงป่ากันหลงกันละบัดนี้พี่น้องค่ะ มาเด้อมาเด้อ
ย่างนำทางลงมาเลย
พาพี่น้อง เข้าป่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ มาชมบรรยากาศหาเห็ดในป่าเนาะค่ะพี่น้อง
ย่างนำทางลง
อันนี้เพิ่นก็ได้หลายเติบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บ่ค่อยได้เด้อพี่น้อง มื้อนี้ บ่ค่อยได้เห็ดเนาะค่ะมื้อนี้
เสียงเพลงย่างน้ำ
หมู่บ้านเขามาเก็บไปหมดแล้วเนาะ
มึงได้ยินกูบ่
นี่ค่ะพี่น้องมื้อนี้เราไม่เจอเลยค่ะวันนี้เราไม่ได้เลยอันนี้ก็ เห็ดตะไคร่เนาะค่ะพี่น้องเขาเอิ่นเห็ดตะไคร่เนาะ เอาพี่น้อง
ดีนะกูยังเอาโทรศัพท์มา
เขามาเบิ่งมาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ให้ทางช่องน้ำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมบรรยากาศป่าเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอิ้นหากันอยู่ โคบโคบอยู่ หลงป่ากันเด้อพี่น้อง หลงป่าหลงโคกกันล่ะ
จักมันอยู่หม่องใด
เอิ้นหากันอยู่พุ่น มามาพี่น้อง เฮาก็มารอ เบิ่งชมบรรยากาศไปนำกันเรื่อยๆเนาะค่ะว่า เฮาสิได้เฮ็ดบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ
กะเมน
อ่าค่ะ พ่อไปเจอไป เอิ้นหาหมูหาพวกแล้วหมูพวกก็หลงป่าแล้วบัดนี้
ไปไปนำมันไป
มาน้ำกัน มาด้วยกันก็หลงกันแล้วทีนี้
ไปนำมันไป
เอาค่ะ ถ้ามักค่ะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ
โอ้ยมันก็ไป ธรรมชาติของมันนี่แหละแต่มันหลงเนาะ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ
ใส่ มันเดินไปหยังทาง
มื้อนี้เฮาก็ พาพี่น้องมาเบิงมาชมบรรยากาศป่าๆเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮา ไป หาตัวเลขแนวทางแล้วเฮาก็
ไหน
มาเขาป่าเนาะค่ะเนาะพี่น้อง
โอ้ไปไหนอยู่ใส่
มาเบิงมาชมบรรยากาศเนาะ
กันยังว่าข่อยเลยว่าคือบ่อน
โอ้ไปพ่ออยู่ใส่
อีหยังนั่น
ใครเฮ็ดละโงกที่นี่
ไข่เฮ็ดละ
โอ้
โอ
โงก
แมนถ้าเบิง
้ไปพ่ออยู่ใส่วะ
กันยังว่าคือบ่บอกบ่หาหมูเพิ่นว่าบ่มีหมูเพิ่นว่า
อืม พี่น้อง เพิ่นก่อไข่เห็ดเนาะค่ะเนาะไข่บักไงเลย
ไปพ่ออยู่ใส่
พุ่น
โอ้ย
ไข่เห็ดละโงกเลยค่ะพี่น้อง
โอ้ย ถ้าพ่อ ถ้าพ่อหมู
ไปหาหมูไปหาหมู
เว้ย จักคนใดทางใดล่ะคือคุณล่ะ
อืม เพิ่นก็บ่ยังหาหมูมันก่อนเนาะ
ว่านั่ง หมู่นึงได้ตั้งสิบกว่าไข่พุ่นตอนนี้
มันสิออกเป็นหมูตัว เขาว่านะ ได้หลายบ่อันนั้นได้งามบ่
บ่อันมันอันนั้น มันออกเป็นหมู่พี่เนี่ยมันมีดอกเดียวอยู่แต่ว่ายามนั้นก็มีเป็นหมู่
ใส่
มีดอกเดียวนี่ละ
โอ้ได้ดอกเดียว มื้อนี้กะบ่ได้เฮ็ดดอกเด้อพี่น้องค่ะกะมาถ่าย ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมเนาะค่ะบรรยากาศป่าๆเนาะค่ะเนาะพี่น้อง มาชมบรรยากาศให้ป่ากันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กะถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าทางบ้านแอดกะเขาก็หา นี่แหละเนาะค่ะวิถีชีวิตชาวบ้านเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากที่ ไปหาตัวเลขแนวทางแล้วก็เขาก็มาหาอยู่หากินกันต่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาค่ะถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องน้ำแน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ อ่าคลิปหน้า เฮากะสิไปติดตามตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเนาะมาฝากมาตอน พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดกะ อ่า ไปต่อเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ไปลุ้นเก็บเห็ดกันต่อเนาะค่ะ ว่าสีใดบ่เนาะพี่น้องค่ะ ค่ะ คลิปนี้เขาก็ ไปค่ะ ตามไปเรื่อยๆเด้อค่ะ พี่น้อง จักสีใดสิคือบ่เนาะค่ะมื้อนี้สิหมานบ่เนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ทรงคือบ่เนาะมื้อนี้ บรรยากาศก็อึมครึมเด้อค่ะ เห็ดก็บ่ได้เด้อพี่น้องค่ะ มาเข้าป่าหาเห็ดก็ยังบ่ทันได้ได้เห็ดอยู่ โอ้ยว่าสิมาหาเห็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ก็เลยฟ้าวเนาะมื้อนี้ ค่ะคลิปหน้า ก็อย่าลืมติดตามเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ คลิปนี้กะสวัสดีค่ะ